สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ รายการ Easy นะฮะ Easy มากๆนะฮะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาโปรโมท channel นะฮะอ่า channel คุณอะไรไม่รู้นะครับอ่า ที่หนึ่งนะครับอ่านะฮะ ก็อย่าลืมไปกด subscribe เขานะครับอ่าผมกดแล้วนะครับอ่าก็จะเป็นเกี่ยวกับเซิร์ฟ Minecraft นะฮะแล้วก็เกมอะไรดูหน่อยสิ เป็นเกม Minecraft นะฮะ แล้วก็สุขสันต์วันเกิดในเดือนมกราอุ้ยมกราวันเกิดผมพอดีเลยนะฮะก็ขอให้ไม่มีเสียแล้วก็สังเวียน Minecraft พี หนึ่งแล้วก็วันสงกรานต์นะฮะ นะฮะแล้วก็แนะนำอันหน้าจอแล้วก็ แรงอะไร แรงล้างอะไรไม่รู้นะฮะ อ่า King Mask Rider สามนะฮะอ่าแล้วก็โหลดเกม ฮาวินอ่านะฮะอันนี้ก็ Snack Snack จุด ไอ โอ ใช่ไหม part สิบแปดนะฮะ อ่าเดี๋ยวอย่าลืมไปกด subscribe เขานิดนึงนะครับอ่า อืมอย่าลืมไปกด subscribe เขาเอ่อ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากอันนี้นะฮะเอ่อ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ ใต้คลิปเลยนะครับอ่า อ่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบายครับชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะบ๊ายบาย